กาแฟผมก็กินกาแฟโสมเลยพ่อ
สมุนไพรวันพอหลาย
มีหยัง
เมื่อวานนี่ก็มุ่งถึงหน้ามาหลาย
ไผ่หยังไผ่หยังพ่อ
พญาเนาะ
โอ้ สมุนเป็นผู้ไพ่เออสมุนเป็นผู้ไพ่พ่อ
สมุนข่อยยัน
ลูกน้องลูกน้อง
ลูกน้องข่อยไพ่ยัน
สมุนไพ่เออ เปิดแล้วบ่ครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
มา
เพราะว่า5 4 3 2ปุ๊บนี่ประมาณ5 วิเด้อจึงเริ่มเด้อ
นับฮอด 5วิ ครับเดี๋ยวผมสิเปิดเองดอกช่อง
ของอยู่กับหัวหน้าวงต่อ
พร้อม5 4 3 2
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้ามาช่องโลกของเผิ่ง ช่องบ่มีสาระหยังดอกพี่น้องช่องมีแต่ความม่วนความซื่นมื้อนี้มาพ้อครูบาอาจารย์ สิมาเฮ็ดงานก็เลยนัด ว่าสิให้อีพ่อเล่ามาบอกวิธีเฮ็ดงาน งานผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่ออีพ่อก่อนอื่นขอ
วันนี้หลายวันดิ
สวัสดีคุณพ่อครูบาอาจารย์อีพ่อซุปเปอร์ยาว
เอ้า วันผู้หญิงติวันผู้หญิง
ผู้ชายพ่อผู้ชาย ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโลกของเผิ่งแล้วก็ช่องของอีพ่อซุปเปอร์ยาวฮันแนว
ชแนล
ชแนล
อันแนวแนวอันแนวแนวอย่าง
ยัน โอ้ยเกิด
อันที่ยังไม่ผมมันผมไม่เรียนบ่ได้ทางผม
ผม ปลอมร้อนแรมจากลุ่มน้ำมนต์แต่ว่าผมปลอม
ว่าปลอมเนี่ยว่า
วิอันผมมาอยู่
เอ๊ะก็ปลอมบ้านเนี่ยมันนี่ผมยาวแท้
ตามธรรมศาสตร์คือว่าสิมาเฮ็ดงานมาแรงเป็นงานวันคล้ายวันเกิด
ขายวันเกิด
เพิ่นก็เลยรับงานก็เลยว่าอัน
ไม่แรง
มาแรงก็เลย ให้พ่อมาบอกวิธีการเล่นเพราะว่าผมอยากเล่นเป็นพระฤาษี
พระฤาษี
อยากให้พ่อซอยเพราะว่าผมเกิดมาบ่เคยเป็นพระฤาษีเทื่อ
โอ้ยพระฤาษีมาอย่างเราเขาซื้อสีมาตัว มาท่า มักสีได้ก็ท่าเอาตัว
พระฤาษีเพิ่นอยู่น้ำปลาน้ำไผ่ อันนี้ผมอยู่นี่มีแต่สมุนไพรล้วนๆอยู่สมุนไพรมีแต่สมุนไพรเลยพ่อนี่
แม่นเมื่อติเดียว
ครับกาแฟก็กินกาแฟสมุนไพร
วันพ่อกับสมุนไพรหลายอยู่หั่นก็ได้
เอาอยู่บ้านที่พ่อก็มีติ
เมื่อสมุนพ่อหลายอย่างอยู่หั่น เต็มยังมีแต่สมุนพอหมดอยู่คนบ้านนั้น
สมุนไพรแนวใดพ่อ
สมุนเขามาไผ่ยายพอ
สมุนไพร
เรียกว่าสมุนไพร สมุนของพ่อ
สมุนไพร
<laughs> มา สมุนไพรยายพอมุ่งเถียงหน้า
โอ้เด็กน้อยไผ่สมุนไพรเป็นสมุนคือลูกน้อง
สมุนไพร ซื้อลูกน้องเรียกว่าสมุนไพร
ไผ่หญ้า
ไผ่หญ้า
สมุนไพร
สมุนไพร ขันสังกะสีก็สมุนมุ่งสังกะสี
กระเบื้อง
กระเบื้องตัว
สมุนมุ้งกระเบื้อง
มุงกระเบื้องไปสั่นตัวเนาะ
โอ้ย มีอยากให้ค่ายกำเนื้อบ่พอ
อันลำ เอ้า
มีอยากค่ายกำเนื้อบ่
ไปยังข้ากำเนิด
ปวดประสาท เลยสิให้อีพ่ออัน แนะนำแล้วก็สิให้ลำให้เบิ่งว่ามื้อแลงเฮาสิลำไปแบบใด
แล้ว อันเมื่อแรกนี่ให้ตัวเป็นพระฤาษีเด้อ
ครับ
เฮ้ยไอ้พอ
คันสิให้อีพ่อเล่นให้เบิ่งซะก่อน
โอ้
ผมจังสิเล่นนำก้น
เมื่อแรกติ
ครับ
เมื่อแรกมาท่านแล้วมาท่านได้ใส่สุดอยู่นี่มื้อนี้
บ่มีชุดอยู่บ่พ่อ
มีสุดตัวหรอฤาษีเนี่ย
ผู้ใดเป็นผู้ออกแบบให้ว่าชุด
ที่ใส่นุ่งกระโปรงขึ้นนักเรียนไปเป็นฤาษีขึ้นมานักเรียนซะเนาะ
เฮ้อพ่อ ผู้ใดอันออกแบบชุดพระฤาษีผมถามหน่อย
โอ้ย ที่แรกอ่ะ
ครับ
มันก็พระฤาษีพุ่นเนาะ
บ่
ออกแบบสีสุดเริ่มแรกอ่ะพระฤาษีอีหลีพุ่นออกแบบ
เฮ็ดจังได๋จังสิคือบัดเนาะ
เอาก็ใส่สุดลาย ใส่สุดลายแล้วก็
ชุดลายพระฤาษีบ่พ่อ
อะไรใส่ฤาษีตัวลายตัว
บ่
ใส่รุดเหลียงบ่ได้เด้เหลียงมันพระ
อ๋อ
พระฤาษีตัวลาย
คือบ่ใส่พระฤาษี
ตาบะขาวนี่ก็ใส่ชุดขาว ขันตาผาแดงนี่ก็
ใส่ชุดแดง
ใส่ชุดแดง เอา ยังเห็นลำมาจี
<coughs> พ่อเกิดมาเคยเห็นพระฤาษีบ่พ่อ
มวย ปอบมันนี่ก็ได้ เห็นอยู่ในรูปพระเวทอ่ะ
ลำ <coughs> ครับอันอยากให้อีพ่อลำให้ลูกให้หลานเบิ่งว่าคันลำเป็นพระฤาษีสิลำไปแบบไหนลำเป็น
โอ้
อันสมมุติว่าผมสิเป็นพระเอกสิลำไปแบบไหนนี่ครับ
พระเอกลำมาหาพอเด้อ
ครับ
พอดีเป็นพระฤาษีเด้อ
ครับ
เอา
เดินทางมาจากบ้าน ออกจากเฮือนจากซานเดินหน้ามาหาพ่อ เห็นพ่อนั่งนอจอก็เห็นพ่อนั่งนอจอก็เลยขอเขามาไหว้พ่อ
โอ้ยหมอของเลยเว้ย ครับเสียงก็บ่ได้เลย
นี่
เสียงพระเอกไงว่าเป็นแหบแม่
แห่บ่
เดินทะเลลวงลามเลยลวงมาสาไปเส้นตัว
โอ้
พอมาถึงบิดานั่งลงประนมน้อมเฮ็ดเสียงแหบมึงเสีย
เสียงแหบบ่ แหบยังคือพระเอกบ่
โอ้ยสิมาแล้วมัน ว่าเบิ่ง
เดินทางมาฮอด
บ่แหบปานนั้นก็พอดีพองามแนวข่อยฮะ
เดินทางมาฮอดกำ
บ่ เดินถึงมาฮอดกำมาถึงมาฮอดกำนี่
โอ้เดินทางมาฮอดกำ
นี่
เอาทีสิพ่อ โอ้ยเดินทางมาฮอดกำตนพ่อพระฤาษีพ่อเหลียวเห็นพระมุนีได้นั่งลงแล้วขอไหว้
เอามันบ่ของเนี่ยนั่งลงพนมน้อม
โอ้ เลยนั่งลงพนมน้อม
ปากบ่งามบ่เนี่ย ไอ้ปากงามกว่านี้ไหม
น้อมแนวไหนพ่อ
นั่งลงพนมน้อม
ได้หลังนงพนมนา
มันกว้างโพดมัน
คนละปากพ่อ
นั่งลงพนมน้อม
เอาหลังลงพนมน้อม
นี่
สวัสดีอีพ่อองค์มณีลูกขอไหว้ขอวิงวอนตนพอ โปรดสงสารลูกในถอน ขอวีซ่าด้วยกระดังเดิมพอเอ้ย
อ๋อเนี่ยละ
เอาล่ำทุกวันไหมพ่อกับล่ำตัว
รับนี่ติ
ล่ำครับพ่อฤาษีต้องล่ำตัว
เอา
เพราะขันว่าหมอล่ำพระฤาษีผมจะ
เลยเห็นเมื่อมองใหม่
เห็นลูกไหมพ่อ
เป็นพระเอกดิ
เห็น อีพ่อ
เห็นลูกมา
เห็นลูก เห็นลูกมา
โอ้วางสันเนาะ ลูกหลานไม่ใช่ลูกเต็มห้อง
โอ้ย
โอ้ฤาษีเนาะ
ฤาษีไหมพ่อ
อันนี้พระเอกเลยเนาะ
พระเอกเอาให้พ่อเป็นพระเอกกันเถอะ
ฤาษี มันเจ้าลูกแต่ห้อง
เฒ่า
ก็ฤาษีเนาะ
โอ้ฤาษีเฒ่าโอ้เอาครับ
ท้าวเอ้ยมันเจ้าลูกแต่ห้องเขตทินทางใด ใจไปสงยังนอด่วนมาทางพี่ มีแนวดีมาให้คอยอันไหนนอลูกของพ่อ ลาบง่วนั่นแหม้เอามาบ่นอมือนี่พ่อได้จำใส่แรงนี่นะ
มาจำใส่แรงอย่างไรพ่อ
เอาพระฤาษีเนาะ
กินเขาเลย
เอายังคนบ่มีแม่
โอ้ยยัง
ยังคนมีที่เป็นเนาะ เอานี่ล่ะเท้าลงมาได้ใส่ละเท้าเอ้ยนี่องค์เนี่ยองค์ท่านเพื่อฤาษีนี่เด้อบวชมา30 ปีทองสัพพี่บ่ทันใดเด้
โอ้วันไหน
ก่อนแล้วฤาษีมันว่ายังไงดอก อันนี้มีต้องว่าพระฤาษีเวียกบ่งานการบ่มีเบิ่งทีวีกับเนนน้อยก็ได้เด้
โอ้ก่อนรับฤาษี
พระฤาษีจะไปสิเด้
ว่าง่าย
ว่ายังไงเด้ว่าเงาบ่ได้เด้
ๆขันพญาได้บัดพ่อ
พญา พญาเสียงไงขึ้นมา
สมมติว่าครับสมมติว่าอยู่ปกครองไฟกำ
พ้องเห็นม่วงมองไม่พันธการพิตชาติพระบาทเจ้าข้าวนี่อยู่กระเสริม พระลำพญาเสียงมีเนี่ยตัวกงเสียงนึงอีกเนี่ย
บ่ตัวโกงไปอีก
ตัวกงเสียงอีกเนี่ย
ไปแนวไหนพอตัวโกงไป
สูงตัว มาแล้วให้โกรธกา อื่นด่าคำแข็งเข่งเข่งเสียงแผ่นกระดันดังก้อง ให้มึงออกจากของนครท่องพระที่นั่งคืนอยู่นี่มึงสิมุดหมอดเมียนตายเสียงบอยัง <laughs> ไปให้ไกลสายตากู อย่ามาอยู่ไกลหูกูให้ไกลสายตาไปเลย คนบอดีคนอับรีซี่งอนต่อ
กระบาลพ่อ
มันไป
ซี่กระบาล
ซี่กระบาลงอนต่อมันซี่ไงเนี่ย กระบาลซี่ยาก
เอาปีซี่งอนตอมาเลยแม่บ่ได้เคยได้ยิน
งอนต่อมันหนังงานซี่ไงเนี่ย้
โอ นี่อัน
กระบาลนี่ซี่ยากเลย
โตโกงที่ว่าแนวนี่
ตัวโกงเนี่ย พระเอกได้บัน
มันพระเอกพอ
พระเอก หมดสลับกับก่อน เขาถวายบังซ้อนเกินเฮียกมาเดียว คนที่มายินเหลียวสายตาจับลำหันพระปานหม้อเลิกใส่มัน มาฟังกัน
โอ้เนี่ย
ไอ้สิเด้
โอ้
พระเอกเหรอ
คันแม่พญาได้พอบัด
เนี่ยพญา
ครับ
สบายดีทวนนาง ทวนนาปุญาม้วนสหายทั้งคุณตาคุณยายคอยฟังอีนางน้อยทำนั่งกีตาร์
ผมสิจำได้สมัยก่อนเพิ่นว่าเออนี่นะลูกเอ้ยบัดออกมาหาพ่อหาแม่จะเข้าเพิ่นสิเตื้อยบ้างในพ่อบัด
เตื้อยติ
ครับ
ดวงกระดังไม่นี่นะกระดวงมันลาขนองนี่เอ้ยอียามเมล้อมพัดเชยละมันสั่งหอมในสวงว่าแล้วเด็ด เอาดวงมาลามาแซมเก้าลูกพระทันสังเต้านี่จะได้เป็นเครื่องข้องใครได้จะได้เป็นเครื่องข้องใครลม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 ไอ้ลมพัดเชยใบเตแตกแหนงความรักของน้องมันแรงเปลี่ยนตัว
โอ้ความรักของน้องมันแรง
ว่าไปตัว
โอ้ความรักของน้อง
มันแรงเพราะน้องเส้นแข็งนั้นดีกว่าหมูไปตัว
ยังก็
เพราะน้องเส้นแข็ง <laughs> รับดีกว่าหมู
โอ้ โอ้ ที่พ่อแม่
เพราะน้องเส้นแข็งรับดีกว่าหมูสังเกตใบหูของน้องก็ได้ <laughs> มาเบิ้ง
พอน้องเสียง
แข็งลำดีกว่าหมูสังเกตเบื้องหูของน้องก็ได้
เป็นจังใด วันนี้อดพอลำดีๆให้คนฟังเบิ่งจากเทีย
เนี่ย นั่นล่ะ
ลำย่ำใดมีแต่คนว่าเบีย
ว่าเบียว่าเบียว่าเบีย บ้านคอยนี่เป็นหยังก็ว่าไปตัวบ้านคอยนี่เป็นห้อยเป็นหอยเซรี่ก็ว่าเป็น
อันนี้
เบียร์เด้เบียร์ไงเนี่ยหอยเซรี่
ปลาโดดปลาดัน ตัวที่พ่อ โอ้
เอาคนสิคนที่มือมามักดีเด้
แม่นบ่
มักก็สิเลยเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเลยผมมักดีผมเห็นเขาเจ้าอยู่เลยเอาดีให้แน่เอาดีให้แน่ย่ำไปซื้อเนี่ยมักดีหลายอยู่ ซุ่มกินก้อย
เอานั้นมันบีใส่ควายโอ้ย
มันเปลี่ยนไปเด้อพอซุมื้อนี่แต่ก่อนที่ว่าบีแม่นบ่
เออ
ซุมื้อมีแต่ดีเด้
โอ้ผิดตัวเนี่ยเลยคนเพี้ยนไปซะหน่อยเนาะ พี่เพจก็ว่าเป็ด
แม่นพี่เพจก็ว่าเพจ
นั่นเนาะ จำนวนเกินตำรวจเด้อ
ตะกี้เอิ้นจำนวนบ่
จำนวนเด้อ เอาสิเด้อ
ทำมื้อแลง
มื้อแรงเอาเสียวยังไงก็ตัวเป็นอัน ลูกติ
บ่อนเพิ่นเว้ากันไว้ว่าสิให้พ่อนี่ เป็นอาเนา
เนาะนี่ปลาแดกเลยเด้อ
บ่ได้ <laughs> เป็นผู้มาออกมา
ว่าเขาศก
โคศกครับ
เว้ยว่าเขาศกเอาเน่าเอาเน่าอยู่ว่ากูเป็นปลาแดกซิเว้ย
ไม่ยังซั่น
เน่าปลาแดกเน่านั่นแม่ I know ภาษาฝรั่ง I know where's the current for the first I know
ฮะ มาใหม่ด้วยพ่อ
I first กูลืมแล้ว
อาเน่าติพ่อ
I know it's current for the I know
โอ้เดี๋ยวมีว่าแล้ว
It's current it's current
ไอ้เในเฟ
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่เฟิร์สสิแค่นี่แค่นี่โอ้ยโอ้ยห้าตั้มมึง
ไอ้ฟี วาย
โอ้ยนี่ก็ไปแปะไปตื้อไปตื้อไป
โอ้ยภาษาอังกฤษนี่มาจากอีพอเด้ผมจำได้เลยภาษาอังกฤษโอ้มาแต่ซ้ายนี่มาจากอีพอล้วนๆเลย
เออเออบักไฟมาว่าดีตัว
ครับลูกศิษย์ลูกหารุ่นหลังๆสิเอาแบบว่าเอาไปจากหนีเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้กินข้าวแล้วบ่สิมาจากหนีเบิด
เออ
easy back คอเดติควายดิมาแต่พี่
เออมาได้เพื่อนแล้ว
easy back คอเดติควาย
เออ
สิว่างในอีพอว่าตะกี้
อีสีแบบคนที่ตีห้วยนี่
ครับ easy back
นั่นล่ะ
easy back
ฮัลโหล อีสีแบบคนที่ตีห้วย ยังนอกบ้าน
อันนี้ มันสิสำเนียงสิได้ครับ
มันสำเนียงกันได้เด้
โอ้โยโยสมมุติว่ากินข้าวมันบ่ล่ะ
เออ เออ
เฮ้ย you กินข้าวแล้วบ่
อยู่สิเพิ่นกินข้าวกับมันย่าง
เฮ้ย you คันว่าบ่เข้าใจ
กินแล้วบ่
what บ่เฮาก็สิว่า
ว่า
you stack stack
สเต็ก
stack
อันนี้สเต็ก
กินนี่ล่ะ <laughs> stack stack บ่ stack
ภาษาฝรั่งเพียงสิปลานี่ก็ fish
ฟีด
ปลา fish เด้
ปลาลานี่ปลานี่
fish ลาบก็ไปตัว
โอ้ปลาลานี่ฟีดปลา
ไปแต่ก็ fish แดก
โอ้ปลาน้อยได้บัด
สมมติว่า fish เล็ก
ฟีดเลย
บานี่อันนั้น
บัดนี้ผู้สาวทำหน่อยฟีดฟีด
โว้ย เขาไปทางล่าเลยตัวนั้น ล่ามกตัวนั้น ล่ามันล่ามกได้ล่ามก
จังแล้วมีแต่ฟีด หน้ามก ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาเบิ่งช่องโลกของเผิ่งอันอีพ่อซุปเปอร์เน่าเลยมาปรึกษาเรื่องงานเลยใส่ผมมาแนวนี้ว่าสิเป็นพระฤาษีไปมาแล้วสิคู่ให้ผมเป็นนางเอก
มา เออเป็น
เป็นนางเอกไหนหมดลูกก็บ่มีซะเนาะ
เอาวันนี้มลูกก็แม่เปี้ยงลูกก็ได้
ขอบคุณพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุขสุขคนสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้างหน้าที่อาจารย์ แก้ว
เอาเลย
ไล่สด